ในท้องฟ้าสีครามเครื่องบินลอยไปไกลน้อยลอยตามเพื่อใจยังใฝ่ฝัน มันไม่เคยหยุดหวังว่าเธอจะมองลงมา มาน้อยเห่าก้องบนโลกที่แสนเล็กหวังว่าเสียงมันจะไปถึงใจของเธอแม้จะไกลสักแค่ไหนมายังคงวิ่งไป พยายามให้สุดแรงเพื่อแค่เธอจะหันมา ให้เครื่องบินได้มองให้ฟ้าทั้งฟ้าได้เห็น ว่าหัวใจเล็กๆนี้มันยิ่งใหญ่เพียงใดแม้เป็นเพียงมาน้อยก็จะสู้จนสุดทางเพื่อให้เธอหันมอง แม้วิ่งข้ามถนนข้ามทุ่งหญ้ากว้างไกล มองเธอบินผ่านไปไม่มีท่าที่สนใจแต่มันยังเฝ้าหวังว่าสักวันเธอจะมองในโลกที่กว้างใหญ่มันน้อยยังฝืนสู้แม้ไม่มีใครรู้ว่ามันทำเพื่อใครมาน้อยเห่าก้องบนโลกที่แสนเล็กหวังว่าเสียงมันจะไปถึงใจของเธอแม้จะไกลสักแค่ไหนมายังคงวิ่งไป พยายามให้สุดแรงเพื่อแค่เธอจะหันมา มาน้อยเห่าก้องบนโลกที่แสนเล็กหวังว่าเสียงมันจะไปถึงใจของเธอแต่จะไกลสักแค่ไหนมายังคงวิ่งไปพยายามให้สุดแรงเพื่อแค่เธอจะหันมาให้เครื่องบินได้มอง ให้ฟ้าทั้งฟ้าได้เห็น ว่าหัวใจเล็กๆนี้มันยิ่งใหญ่เพียงใดแม้เป็นเพียงมาน้อยก็จะสู้จนสุดทางเพื่อให้เธอหันมองแม้เพียงแค่ครั้งเดียวเดียวเอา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  เอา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 ตามมามีปีกจะบินขึ้นไปใกล้เธอถ้ามันมีเสียงดังกว่าอาจทำให้เธอสนใจแต่ความจริงมันไม่มีอะไรมีแค่หัวใจนี้ที่ยังสู้เพื่อความฝันแม้มันอาจเป็นไปไม่ได้ เอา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  เอาเอาเอาให้เครื่องบินได้มองให้ฟ้าทั้งฟ้าได้เห็น ว่าหัวใจเล็กๆนี้มันยิ่งใหญ่เพียงใดแม้เป็นเพียงมาน้อยก็จะสู้จนสุดทางเพื่อให้เธอหันมองให้เครื่องบินได้มอง ให้ฟ้าทั้งฟ้าได้เห็น ว่าหัวใจเล็กๆนี้มันยิ่งใหญ่เพียงใดแม้เป็นเพียงมาน้อยก็จะสู้จนสุดทางเพื่อให้เธอหันมองแม้เพียงแค่ครั้งเดียว ถ้าบินขึ้นไปใกล้เธอถ้ามันมีเสียงดังกว่าอาจทำให้เธอสนใจ แต่ความจริงมันไม่มีอะไรมีแค่หัวใจนี้ ที่ยังสู้เพื่อความฝัน แม้มันอาจเป็นไปไม่ได้ ถ้ามามีปีกจะบินขึ้นไปไกลเธอ ถ้ามันมีเสียงดังกว่าอาจทำให้เธอสนใจ แต่ความจริงมันไม่มีอะไรมีแค่หัวใจนี้ที่ยังสู้เพื่อความฝันแม้มันอาจเป็นไปไม่ได้ ให้เครื่องบินได้มองให้ฟ้าทั้งฟ้าได้เห็น ว่าหัวใจเล็กๆนี้มันยิ่งใหญ่เพียงใดแม้เป็นเพียงมาน้อยก็จะสู้จนสุดทางเพื่อให้เธอหันมอง ดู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 